ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับพลอยอีกแล้วนะคะ ที่ พี เอสออโต้ บ้านสวน Channel นะคะ วันนี้ขอพาดูรถอีกหนึ่งคันนะคะ มาอยู่กันที่ฝั่งกระบะแล้วนะคะ ใครนะคะที่เป็นสายนะคะ สายลุยสายกระบะ อยากได้กระบะทำกินผ่อนเบาๆ มีไหมคะ คันนี้นะคะเป็น Colorado แอล เอส นะคะ สองจุดห้า เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะคะ คันนี้ไมล์น้อยวิ่งไปแค่ แปดหมื่น กว่าโลนะคะ เป็น Colorado แอล เอส นะคะ ผ่อนเพียง หกพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทนะคะ ได้สูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดเลย คันนี้นะคะมี book service ติดรถมาให้ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะจ๊ะ เดี๋ยวเราพาดูรอบคันกันเลยดีกว่าค่ะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะคะ สีขาว ทรงหล่อเลยอะทรงสูงยาวเข่าดีเนี่ย คือทรงนี้เลยจ้ะ นี่นะคะ หล่อไหม นี่นะคะ Colorado นะคะ คือมองไงก็หล่อนะทุกคนนะคะ เป็นรถที่หล่อจริงๆ ดูสิมีหลายคันเลยนะ แต่วันนี้นะคะ ให้น้องสีขาวออกก่อนนะ ใครอยากได้อยู่จังหวัดอะไรพิมพ์บอกมานะคะ เดี๋ยวไปส่งให้ฟรีนะคะ Colorado นะคะ คันนี้ก็เป็นรถนะคะ ที่ขายดีอีกรุ่น คันนี้เป็นสีขาวกระจังหน้าเชฟวี่นะคะโฉมใหม่ปี สองพันสิบเก้า เลย ดูสิเนี่ย แม็กใหม่ ยางก็ใหม่นะ เอาไปใช้งานได้ยาวๆ ไม่ต้องไปเสียเงินเพิ่มแล้วนะคะ กระจกด้านข้างนะคะ มือจับทุกอย่างมาให้ พร้อมใช้งานนะคะ ทุกระบบเลยนะคะ แม็กไลเนอร์นะคะ Colorado ตรงรุ่นเลยนะคะ ด้านหลังก็จะมีโลโก้เชฟมาให้นะคะ เป็น Duramax Diesel นะคะ Colorado นั่นเองนะคะ สวยมากๆ สีขาว เดี๋ยวเรานะคะมาเปิดดูกันนะคะสำหรับภายในเป็นยังไง นี่นะคะ เปิดมาแล้วนี่นะคะ ลองมาเป็นผู้โดยสารก่อนไหม หรือว่าจะลองเป็นคนขับก่อนดีนะคะ ถ้าผู้โดยสารนะคะ คุณจะได้ที่นั่ง นี่นะคะเบาะของเขาแบบนี้เลย ตรงรุ่นตรงรุ่นนะคะ พนักพิงนะคะ นุ่มๆสบายนะคะ เปิดได้นะคะ เป็นแคปเปิดได้ เพื่อนๆที่อยู่ไกลสงสัยรถเคยชนหนักเปลี่ยนเครื่องมาหรือเปล่า ให้ดูว่าน็อตเดิมๆเดิมทุกจุดนะจ๊ะ ไม่มีย้อมแมวแน่นอนนะคะ เดี๋ยวจะส่งรถที่คุณภาพดีๆ พร้อมใช้งานให้ทุกคนได้ใช้กัน โอเค นะคะ คันนี้นะคะได้พวงมาลัยนะคะ ที่เป็นพวงมาลัยนะคะ ถุงลมนิรภัย Airbags คู่หน้ามาให้ด้วย ดูสิ ม่านบังแดดพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยอะทุกคน คือของเขาใหม่จริงๆแหละ มาขึ้นรถกัน พวงมาลัยถุงลมนิรภัย เอส อาร์ เอส Airbag นะคะ พร้อมโลโก้ Chevy ตรงนี้ด้วยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวพลอยให้ดูไมล์ ปี สองพันสิบเก้า ไมล์น้อยวิ่งไปแค่ แปดหมื่น โลเห็นไหม นะคะ ตรงกลางนะคะไม่ได้มีจอแต่มีทุกอย่างจอแสดงผลนะคะ ให้ได้ใช้งานกันง่ายๆคือจะไม่มีจอสัมผัส แต่เขาจะมีปุ่มกดนี่นะคะ ปุ่มกดก็ก็ได้นะนะคะ จริงๆก็ใช้งานได้เหมือนกันนะคะ พร้อมช่องเสียบสาย ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ ท่านเพื่อนดู YouTube อยู่นะคะ มีช่องเสียบสาย ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ เชื่อมต่อเล่นทุกอย่างจากโทรศัพท์เราได้เลยนะคะ ก็ง่ายดีนะ นะคะ ไฟฉุกเฉินอยู่ตรงนี้นะคะ ปรับแรงลมที่ทางอุณหภูมิตรงนี้ได้เลยนะคะ Air Console นะคะ ก็ดีไซน์สวยๆเท่ๆนะคะ Book Service เมื่อกี้ให้ดูแล้วนะนะคะ คันนี้ก็เป็นเกียร์ธรรมดา เอ็ม ที นะคะ ให้เพื่อนๆได้ขับใช้งานกันแบบ เต็มที่เต็มที่นะคะ กระบะนะต้องเกียร์ธรรมดาถูกต้องไหมนะคะ ถ้าชอบแบบนี้เรามาถูกทางแล้วนะคะ ไปต่อกันด้วยคันนี้เลยนะคะ Colorado แอล ที แอล เอส ทุกคนนะคะ สองจุดห้า นะคะ เกียร์ธรรมดา เป็นรถปี สองพันสิบเก้า ไมล์น้อยวิ่งไปแค่ แปดหมื่น โล คันนี้ราคาพิเศษเพียง สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ผ่อนเพียง หกพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท ได้สูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดเลยนะคะ และถ้าใครอยู่ไกลไม่ใช่ปัญหาค่ะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ ส่งรถฟรีให้ถึงบ้าน อยากได้ข้อมูลภายในภายนอกรถทุกอย่างเพิ่มเติมสามารถคุยปรึกษากันก่อนได้ ฟรีนะคะ ไม่คิดตังค์ ไม่ถูกใจนะคะ ก็วางสายได้ ถูกใจก็ส่งให้ถึงบ้านนะคะ วันนี้เรามีโปรช่วยผ่อนให้ด้วยนะสำหรับ Colorado นะคะ ทุกๆคันนะคะ เราช่วยผ่อนแล้วก็ผ่อนมันผ่อนหนึ่งปีเต็มๆเลยอะช่วยทุกคนนะคะ ได้แบบส่งค่างวดกันแบบตรงๆนะคะ นี่หล่อทุกคันหล่อทุกคันทุกคน นะคะ ยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยกับ พี เอสออโต้ ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ